เนื่องในวันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์ ชนชาติไตหรือชาวไทลื้อ เรียกวันนี้ว่าสังขารปีใหม่ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่หมู่บ้านชาวไทลื้อ แคว้นปกครองตนเองชนชาติไตแห่งสิบสองปันนา ในมณฑลยูนนาน เทศกาลเฉลิมฉลองวันสังขารปีใหม่ ตามประเพณีของชนชาติไตหรือชาวไทลื้อคือ ประเพณีสาดน้ำ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เพื่อชำระล้างสิ่งชั่วร้าย และอำนวยพรให้ประสบพบเจอแต่ความโชคดี อยู่เย็นเป็นสุข
来，三二一。
春节游客。
แล้วตอนนี้นะคะ เหลาป่านที่เราไปจอดรถนอนกันเมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้นะคะ เหลาป่านก็ได้พาพวกเรานะคะ จะพาพวกเราไปชมงานสงกรานต์ของที่นี่นะคะ แล้วก็จากตรงที่เราจอดรถนะคะ ก็ไปที่งานสงกรานต์นะคะ ก็ใช้ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร และเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกันวันนี้ก็ลมแรงมากเลยนะคะทุกคน เอาเหล่ากุ้ง นี่ก้านหมานะเหล่ากุ้ง ท่าเต่าอ่ะ นี่ค่ะก็ต้นไม้ล้มนะคะ ก็เลยเอาตั้งขึ้นนะคะ เฮ้ยเหมือนงานเขาเริ่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา พาเพื่อนๆไปดูนะคะ รีบไปนะคะ
在水池里，你爱慕谁？想祝福谁，都可以向他泼水祝福。
ทุกคนคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนไปดูเขาเล่นไง น้ำสงกรานต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพอเราเดินออกมานะคะ เราก็เจอรถ รถเนี่ย รถ รถบ้านคันนี้นะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมที่เราไปเจอน้องที่ต้าหลี่อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ ก็อาจจะได้ไปทานข้าวกับเขานะคะ อารมณ์แบบเหมือนเชียงใหม่ค่ะเพื่อนๆ เชียงใหม่เชียงรายนะ ภาคเหนืออะไรเงี้ย แต่เขามีแบบรถรับส่งด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ก็สวยดีนะคะ วีก็ผ่านหลายรอบแล้วนะ คือกำแพงเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเป็นไม้นะคะ แล้วก็มีแบบเป็นศาลด้วยนะคะเพื่อนๆบ้านเรือนที่นี่ก็สวยนะคะเพื่อนๆเฮ้ยนี่อะไรอะมะละกอ ทำไมลูกมันเหลืองจังอะ ลูกมันเหลืองมากเลยนะคะนี่ก็คือที่จอดรถบ้านอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนจอดกันแน่นเลยนะคะทุกคนตรงนี้ก็มีวัดสวยมากเลยนะคะเฮ้ยทุกคนคะ มีสิ่งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ บีก็อ่านไม่ออกนะคะเหลาป่านก็พาเรามานะคะ แต่ก็ไม่ได้พาเรากลับนะคะ เพราะว่าเหลาป่านติดธุระนะคะ ก็เดินกลับเองนะคะ ทุกคน สองโลนะคะ เหลาป่านบอกประมาณนะคะ ระยะทางหนึ่งโลนะคะ แต่ตอนเรากลับเราต้องเปิดแผนที่เดินกลับนะคะ แผนที่บอกสองโลนะคะ <laughs> ก็คือสรุปสองโลนะคะ จากจุดพักรถไปที่เล่นน้ำสงกรานต์เมื่อกี้นะคะ พัวฉุยเจียนะคะ ทุกคน เดินกลับค่ะ
老板，这个东西是不是卖五百块钱一克？哦。
เอ้ยทาซาน <laughs> โหนนะคะขออีห้อย
扒扒下来是吧？他就把那个扒，哎，我我上去玩一下。